สวัสดีค่ะ ส่งความสุขยามเย็นนะคะเพื่อนๆ พาชมบุษราคัมสวยๆ บุษราคัมด่างเหลืองนะคะเพื่อนๆกอนี้กอใหญ่มาก นอกจากน้องมีความสวยแล้วนะคะเพื่อนๆ ยังสามารถทำจำนวนต่อยอดได้ สิ่งที่อยากจะบอกต่อส่งต่อความสุขนะคะ นอกจากความสุขแล้ว ถ้าเราชอบ เราก็สามารถเลี้ยงทำจำนวนต่อยอดได้ เป็นความสุขที่ส่งต่อ ความสุขที่แบ่งปันนะคะเพื่อนๆ เริ่มจากเล็กๆ ถ้าเราชอบเดี๋ยวเขาก็โตเองใหญ่เอง เพิ่มจำนวนขึ้นเองนะคะ นอกจากน้องเขาแบ่งปันความสวยให้เราชมแล้ว เขายังแบ่งปันรายได้ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ บุษราคัมพี่พรบอกได้เลยว่า เป็นไม้ดีมีอนาคตนะคะ สวยมาก กระถางนี้เป็นของพี่พรเองนะคะเพื่อนๆ